การชั่วโมงธุรกิจนะคะวันนี้พุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะอยู่กับคุณมนายเย็นบุตรนะคะแล้วก็ดิฉันธนวรรณ พันธโชติค่ะ
เป็นวันพุธที่เรายังคงต้องตามเรื่องใหญ่กันต่อนะครับเพราะว่ากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยสำหรับโครงการการคืนภาษีนะครับหรือว่าเป็นการลดหย่อนภาษีกรณีที่ใครยังไม่เคยมีบ้านมาก่อนแล้วต้องการซื้อบ้านหลังแรกปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าบรรดาหลักกงหลักเกณฑ์ต่างๆที่ออกมาก็ถือว่าเป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้แทบจะเรียกได้ว่าครบเลยก็ว่าได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะก็มีการประชุมครม.กันเมื่อวานนี้เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเร่งออกมาตรการในหลายมาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่เข้าข่ายเป็นมาตรการระยะสั้นนะคะที่ทางรัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจบางมาตรการเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่แต่บางมาตรการเนี่ยก็สานต่อนะคะรัฐบาลชุดเดิมอย่างเช่นโครงการบ้านหลังบ้านหลังแรกที่ครม.เคาะออกมาเมื่อวานนี้
อืม ครับ อืม ครับ
หลายคนนี่เฝ้ารอกันอยู่นะคะก็อย่างที่ภาคอสังหาเขาออกมาบอกนะคะว่าการโอนบ้านต่างๆการซื้อบ้านต่างๆเนี่ยชะลอไปนะคะหลังจากที่ยังไม่มีความชัดเจนวันนี้มีความชัดเจนออกมาแล้วแต่ดูเสียงท่าทีตอบรับนี่ดูเหมือนว่านี่จะสร้างความผิดหวังให้หลายๆภาคส่วนได้เหมือนกัน
ใช่ฮะเพราะว่าหลักเกณฑ์เท่าที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่จะได้ประโยชน์เท่าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในแวดวงของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดูแล้วคนได้ประโยชน์นั้นอาจจะน้อยสักหน่อยนะครับพามาดูหลักเกณฑ์กันก่อนคุณผู้ชมครับเพราะว่าจะมีความเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของผลที่จะตามมาว่าโครงการนี้จะมีผลมากน้อยอย่างไรบ้างหลักเกณฑ์ของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโครงการบ้านหลังแรกก็คือท่านต้องไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในอสังหาริมทรัพย์ที่อื่นที่ใดมาก่อนเลยต้องเป็นโครงการแรกของท่านเท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นบ้านมือหนึ่งด้วยนะครับบ้านมือสองก็ดีหรือว่าบ้านสร้างเองก็ดีไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้เหตุผลที่ทางอธิบดีกรมสรรพากรคุณสาธิตลังคสิริบอกมาก็คือเพราะว่าบ้านมือสองกับบ้านสร้างเองเนี่ยมันประเมินมูลค่าได้ค่อนข้างจะยากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านมือหนึ่งตามโครงการบ้านเนี่ยนะครับจะสามารถประเมินราคาได้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะสามารถกำหนดกรอบไว้ว่าไม่เกินห้าล้านบาทโดยจะมีการลดหย่อนได้สูงสุดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าก็คืออยู่ที่ ห้าแสน บาทแล้วจะมีการทยอยลดหย่อนเป็นระยะเวลา ห้า ปีเท่าๆกันเพราะฉะนั้นปีหนึ่งสูงสุดก็จะลดหย่อนได้ปีละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะฮะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์นะคะที่จะเข้าโครงการนี้นะคะก็ต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ
อืม
บ้านต่างๆที่เคยจองไว้ที่สร้างไว้นะส่วนใหญ่ที่เป็นบ้านจัดสรรที่เขาสร้างสำเร็จรูปนะคะไม่ได้ไปสร้างเองนะคะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ
ครับ
ปีนี้นะคะยาวไปถึงสิ้นปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะบ้านที่เข้าข่ายนี้นะคะก็จะได้รับสิทธินะคะในส่วนนี้แต่ว่าผู้ที่จะเป็นเจ้าของบ้านนะคะบ้านหลังแรกของคุณเนี่ยจะต้องมีชื่อนะคะติดต่อกันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็อย่างที่คุณมนัยบอกไปนะคะว่าจะนำเงินนะคะในส่วนของอาจะมีการคำนวณเรื่องของส่วนลดนะคะผ่านวิธีการหักลดหย่อนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะในราคาบ้านไม่เกิน
อืม
ห้า ล้านบาทนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าในส่วนของผู้ที่จะได้รับสิทธิสิทธิพิเศษตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องไปดูฐานภาษีกันอีกทีนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอ
ครับ
นี้นะคะคือไม่ใช่ว่า ห้าแสน บาทหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านราคา ห้า ล้านเนี่ยถ้าซื้อ สาม ล้านนะคะก็
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ คิดออกมาก็ สามแสน เอามาเฉลี่ยเท่าๆกัน ห้า ปีอีกนะคะคุณผู้ชมต้องไปดูฐานภาษีที่คุณเสียก่อนถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีฐานรายได้นะคะไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนะคะก็คือแทบจะไม่ได้อานิสงส์จากมาตรการนี้เลยนะคะจะซื้อบ้านเท่าไหร่ก็ได้ไม่เกิน ห้า ล้านบาทถ้าฐานภาษีที่เสียอยู่ฐานรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง ห้าแสน บาทคุณเสียภาษีอยู่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะก็จะเอาไปลดหย่อนเนี่ยเฉลี่ยแล้ว ห้า ปีเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นผู้ที่จะได้รับอานิสงส์สูงสุดจริงๆเนี่ยก็คือผู้ที่มีรายได้เกิน สี่ ล้านบาทต่อปีขึ้นไปอันนี้เนี่ยจะเสียฐานภาษีสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจะได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้นะคะประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเฉลี่ย ห้า ปีเนี่ยประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นยังไงยังไงเนี่ยก็คือไม่ถึงเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้งไว้อยู่ดีนะคะและในมุมมองของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็ประเมินว่าผู้ที่มีรายได้สูงๆอย่างเช่น สี่ ล้านบาทขึ้นไปส่วนใหญ่เขามีบ้านหลังแรกไปแล้วดีไม่ดีคนที่เข้าข่ายโครงการนี้นับเป็นจำนวนคนออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะที่เท่าที่รัฐบาลประเมินไว้นะคะว่า น่าจะมีผู้ที่เข้าข่ายประมาณหลักแสนนะคะ รายแล้วก็รายได้ที่รัฐบาลจะสูญเสียตรงส่วนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ใช่ฮะถ้าเกิดว่าดูเงินได้สุทธิพึงประเมินเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับที่มีการหักค่าลดหย่อนไปแล้วแล้วเอามาหารเป็นต่อเดือนเนี่ยนะครับแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ารายได้ถ้าเกิดว่าไม่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยอันนี้ท่านไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่กรณีที่มีเงินได้บุคคลธรรมดาเกิน สองหมื่น ขึ้นไปกลุ่มนี้ทางรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากในส่วนของโครงการบ้านหลังแรกนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเสียภาษีของท่านนั่นแหละถ้าเกิดท่านเสียภาษีเยอะท่านยังจะสามารถหักลดหย่อนได้เยอะตามไปด้วยแล้วท่านก็ต้องมีการซื้อบ้านในราคาที่แพงด้วยนะครับจึงจะสามารถนำมาหักลดหย่อนได้เยอะตามทั้งนี้ทั้งนั้นตกลงแล้วโครงการนี้คนที่ได้ประโยชน์จริงๆจะเป็นใครและจะมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนแล้วจะส่งผลต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ของไทยอย่างไรช่วงนี้ครับพาไปสอบถามจากทางประธานกรรมการมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยอาจารย์โสภณพรโชคชัยนะครับอาจารย์โสภณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวรนัยคุณธนวันครับ
ดูจากหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลออกมาเรียบร้อยสำหรับโครงการบ้านหลังแรกอาจารย์มองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังอาจจะไม่ได้ตรงกลุ่มเท่าไหร่นะครับคือในหลักการที่จะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราจะช่วยเหลือทุกคนหรือผู้มีรายได้สูงด้วยนั้นเนี่ยก็เฉพาะในกรณีพิเศษเนี่ยครับอย่างเช่นว่าน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยเจ้าของโรงสีเราก็ไปอุ้มออกจากโรงสีนะน้ำท่วมเนี่ยนะครับหรือว่าชนชั้นกลางเราก็ต้องไปช่วยกันเนี่ยนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีที่อยู่อาศัยที่อย่างนี้เนี่ยเราควรจะช่วยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยที่ยังขาดแคลนหรือด้อยโอกาสแต่กลุ่มนี้เนี่ยจะไปช่วยไปช่วยคนที่
อืม
พอมีฐานะอยู่แล้วแล้วก็ซื้อบ้านราคาห้าล้านซึ่งเป็นคนที่มีรายได้สูงนะครับเพราะว่าต้องมีครอบครอบครัวละประมาณสักหนึ่งแสนบาทต่อเดือนซื้อบ้านห้าล้านได้เนี่ย ถือว่าไม่จำเป็นต้องไปช่วยเพราะว่าก็ขายดีอยู่แล้ว ในตลาดเนี่ยครับดังนั้นก็เลยอาจจะทำให้ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าจะไปกระตุ้นภาคอสังหาได้จริงไหมคะ
ก็จะเป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าสมมติถ้าเกิดว่าผมมีเพื่อนหรือมีลูก ลูกน้องหรือลูกก็ตามเนี่ยนะครับซื้อสิบหลังก็ได้แถมหนึ่งหลังใช่ไหมครับเพราะว่า สมมติถ้าบ้านหลังละสามล้านราคาบ้านเฉลี่ยในกรุงเทพคือสามล้านเนี่ยจะซื้อ
อืม
สามล้านได้ลดในสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสามแสนเนี่ยนะครับก็เท่ากับซื้อแล้วได้กำไรนี่ผมอาจจะมีผลล่มไพ่ไฟไปช่วยกันซื้อหรืออาจจะมีชาวบ้านสนใจจะได้ ซื้อกันเนี่ยครับว่าอาจจะกระตุ้นการซื้อบ้างแต่การกระตุ้นการซื้อเยอะๆเนี่ยมันจะก่อปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เราก็ห่วงว่ามันจะเกิดเยอะเกินไปแล้วเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเกิดตั้งแสนสองหมื่นหน่วยปีนี้อีกประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหน่วยถ้าปีหน้าอีกแสนหน่วยเนี่ยมันก็สามแสนสามแต่ที่ผมประมาณการไว้ก่อนที่จะมีมีมาตรการอันนี้เนี่ยครับพอมีมาตรการนี้อาจจะมีคนมาซื้อมากขึ้นดังนั้นสามปีที่ผ่านที่จะถึงเนี่ยจะรวมกันแล้วอาจจะสามแสนห้ามันเท่ากับประมาณสักแปดเปอร์เซ็นต์ของ supply ทั้งหมดในตลาดเนี่ยครับซึ่งทำให้มันเยอะเกินไปเพราะปีปีหนึ่งชาวบ้านเกิดกันประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยครับ
ครับ
ดังนั้นมันก็อาจจะทำให้เฟ้อแล้วก็เกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับ
อืมแสดงว่าก็มีโครงการใหม่ๆที่รอจะออกตัวเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะอาจารย์นะฮะฟังสถานการณ์แล้ว
ใช่ครับนี่มีอยู่สองร้อยกว่าโครงการที่รอเปิดตัวอยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดออกมาเยอะๆเนี่ยแล้วธนาคารก็อำนวยสินเชื่อกันอย่างประมาทอย่างเช่นทุกวันนี้ก็คือปล่อยกู้กันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกือบร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ ล้มกันมาอะไรในนานาได้นะครับ
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าดูแล้วจากเงื่อนไขของโครงการนี้นะครับดูเหมือนว่ากลุ่มคนที่มีรายได้เยอะๆน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าแล้วกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้น้อยขนาดนั้นเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็คือในแง่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราผมเป็น ธนาคารเนี่ยมีคนมาขอกู้เงินซื้อบ้านราคาห้าล้านกับคนหนึ่งกู้เงินซื้อบ้านล้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมอยากจะปล่อยให้คนที่ห้าล้านกว่าเพราะว่าคนที่ห้าล้านฐานะดีกว่าใช่ไหมครับมีความเสี่ยงที่จะผ่อนน้อยกว่าเนี่ยนะครับแต่คนที่มีเลขน้อยบางทีอาจจะเผลอๆมีโอกาสซื้อบ้านน้อยลงเพราะว่าแบงก์ก็ได้มีโอกาสคัดเลือกคนที่ซื้อบ้านแพงๆมากกว่า
ครับ อืม
นะครับทีนี้จะบอกว่าคนที่มีซื้อบ้านเป็นรายได้สูงเนี่ย จะได้รับหย่อนภาษีเยอะเนี่ยครับแต่ว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ยถึงแม้ไม่เสียภาษีทางตรงเยอะเนี่ยแต่ภาษีทางอ้อมภาษีแวตอะไรต่างๆที่พวกเขา ต้องรับภาระเนี่ยจริงๆพวกนี้ก็ เสียภาษีเยอะเหมือนกันนะครับผู้มีรายได้น้อยเพียงแต่ว่าไม่ได้เสียภาษีทางตรงเยอะแต่ว่าเสียสิทธิ์ไปหรือด้อยสิทธิ์ไปอย่างนี้นี่เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับ
ครับ
ค่ะถ้าให้ดรประเมินนะคะว่านโยบายบ้านหลังแรกของรัฐบาลชุดเก่ากับชุดใหม่อันไหนนี่น่าจะถูกใจดรมากกว่ากันคะ
ครับจริงๆแล้ว ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะก็ตามเนี่ยเราไม่จำเป็นกระตุ้นนะครับเราถูกทำให้เชื่อว่าการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ทำเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นความไม่จริงครับความจริงก็คือว่าเศรษฐกิจดีต่างหากที่กระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าอย่างปีห้าสามปีที่แล้วเนี่ยครับมีโครงการเปิดตัวใหม่ตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่น หน่วยมากกว่าปีห้าสองหนึ่งเท่าตัวครับทั้งทั้งที่ปีห้าสามเนี่ยนะครับเป็นปีที่เราไม่มีมาตรการเรื่องลดภาษีแล้วแล้วเราก็ไม่มีแล้วก็ยังมีว่าดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับและที่สำคัญปีที่แล้วนี่ยังมีการ
อืม ครับ
การการเมืองที่ทำให้มีคนเสียชีวิตเยอะเนี่ยครับเห็นขึ้นครับเพราะว่าปีที่แล้วเราส่งออกดีกว่า ปีห้าสองถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับปีนี้ก็น่าจะดีกว่าปีห้าสองปีดีกว่าปีห้าสามอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเราดีเนี่ยมันก็เลยมีคนซื้อบ้านครับไม่ใช่ว่าซื้อบ้านแล้วทำให้เศรษฐกิจดีนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเราไปซื้อบ้านเนี่ยเป็นการ
ครับ
ส่งความเสี่ยงให้ชาวบ้านโดยไม่จำเป็นนะครับ
ความจริงไม่ควรจะออกมาซะด้วยซ้ำใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาละในเมื่อเขาออกมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าดร.โสภณประเมินต่อไปตอนนี้ก็มีเรื่องของการลดหย่อนเข้ามาแล้วอนาคตที่ยังไม่แน่ใจก็คือเรื่องของการใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามถึงห้า
ครับ
ปีตรงนี้ดร.โสภณมองว่ามีความจำเป็นต้องเพิ่มเข้ามาอีกไหมครับหรือว่าถ้าเกิดเพิ่มเข้ามาแล้วจะเกิดผลอะไรอีกบ้าง
อ๋อจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอะไรเลยครับเพราะว่าปกติเขาก็ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วครับผมประเมินว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เหลืออยู่ประมาณ
อืมอืม
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หน่วยที่เป็นบ้านคอนโดทั้งหลายเนี่ยมันต้องขายหมดได้ภายในเวลาสิบหกเดือนอยู่แล้วครับ
ครับ
ถึงว่าดังนั้นแม้รัฐบาลไม่ไปช่วยเขาก็ขายได้ทางเขาเองอยู่แล้วดังนั้นถ้าที่ไปกระตุ้นเนี่ยมันทำให้เราเสียรายได้ที่รัฐบาลบอกว่าจะ สูญเสียรายได้เป็นแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยผมว่าอาจจะไม่จริงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งนี่มันก็เฉลี่ยสักสามล้านเกิดได้ลดสักสามแสนเนี่ยนะครับแล้วเอ่อเกิดปีที่แล้วเนี่ยมีการซื้อขายบ้านกันประมาณ หนึ่งแสน หน่วย
อืม
มันก็เท่ากับ สามหมื่น ล้านเข้าไปแล้วครับและนี่เฉพาะกรุงเทพนะครับถ้าต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นรวมแล้วหมื่นล้านรายได้สูญเสียไปขนาดนี้น่าเสียดายครับเราน่ายาวเก็บรายได้มาพัฒนาประเทศแล้วก็ช่วยเหลือปัญหาน้ำท่วมยามจำเป็นในขณะนี้มากกว่าครับ
ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าไปคิดเฉลี่ยของในส่วนของฐานรายได้ของผู้ที่ซื้อบ้านอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าให้ประเมินโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยดรมองว่าผู้ที่จะได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้เนี่ยคือเงินงบประมาณที่รัฐบาลใช้จริงๆอาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่ดรประเมินหรือเปล่าคะ
ก็ก็คือว่าจริงๆแล้วน่าจะน่าจะรัฐบาลน่าจะสูญเสียเงินมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับอาจจะมากเป็น สามหมื่น ล้านหรือมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะสูญเสียแล้วก็ส่วนที่มีรายได้น้อยเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้เสียภาษีมากเนี่ยแต่ว่าเราควรที่จะ ความช่วยเหลือเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความจำเป็นมากกว่านะครับแล้วก็จริงๆผมจะให้เขาเน้นเน้นซื้อขายบ้านมือสองกันด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บ้านมือสองนี่ประชาชนได้ประโยชน์แล้วก็บางคนบอกว่าซื้อบ้านมือสองนี่จะทำให้แบบเขา ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆไม่จริงนะครับบ้านมือสองเนี่ยก็ต้องไปตกแต่งต่อเติมไปซ่อมแซมไปกู้แบงก์เหมือนกันไปประกันภัยเหมือนกันไปทำทุกอย่างเหมือนกันเผลอๆยังมีเงินเหลือไปเฉยอีกซื้อบ้านมือหนึ่งไม่มีเงินเหลือเลยครับดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ยเเราควรจะกำหนดอย่างนั้นและจริงๆควรจะกำหนดว่าไม่เกินล้านบาทซึ่งยังมีอยู่ประมาณตั้งสองหมื่นกว่าหน่วยเนี่ยครับในกรุงเทพอย่างเดียวถ้ารวมมือสองรวมทั่วประเทศเนี่ยจะเป็นหลายหมื่นหน่วยเนี่ยถ้าเราช่วยคนกลุ่มนี้เนี่ยสังคมก็จะสรรเสริญแล้วก็ไม่มีใครมาว่าอะไรเพราะว่าถือเป็นการช่วยผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณดร.โสภณมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดร.โสภณพรโชคชัยนะครับมุมมองน่าสนใจมาก